วัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เรียกว่าทำกันอยู่ทุกวันเลย แต่พอจะทำให้เป็นการออกกำลังกายจริง ๆ จังๆ ขึ้นมาเนี่ย โหมีรายละเอียดเยอะกว่าที่คิดค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยนะคะ ทั้งบทความสุขภาพคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีงานวิจัยด้วย ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะเดินยังไงให้มันได้ประโยชน์สูงสุดจริง ๆ เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่น เอาเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับประโยชน์สำคัญสำคัญออกมาให้การเดินของเราไม่ใช่แค่ก้าวไปข้างหน้าเฉยๆอะค่ะ แต่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นจริง ๆ ทั้งร่างกายจิตใจด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ คือการเดินที่ถูกวิธีเนี่ยมันสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนเราวางรากฐานการเคลื่อนไหวที่ดีเลย ซึ่งมันส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมในระยะยาวได้จริง ๆ นะครับ การเดินผิดท่าซ้ำๆทุกวันเนี่ยบางทีมันก่อปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ
ปกติเราก็เดินกันจนชินนะเนาะไม่ค่อยได้คิดอะไรมากเลยค่ะ แล้วทำไมจู่ๆการใส่ใจเรื่องท่าเดิน ถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ล่ะคะ มันส่งผลเสียได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ถ้ามองในเชิงชีวกลศาสตร์นะครับ การเดินแต่ละก้าวของเราเนี่ย มันคือการทำงานประสานกันของหลายส่วนมากเลย ทั้งกล้ามเนื้อ ข้อต่อ เส้นเอ็น เส้นประสาท คือมันเยอะมากครับ ทีนี้ถ้าท่าทางเรามันไม่ถูกต้อง เช่นแบบเดินหลังค่อม หรือว่าเข่าบิดเข้า หรือลงน้ำหนักผิดจุดไปเนี่ย มันจะเหมือนกับการไปเพิ่มภาระหรือว่าแรงกด แรงเสียดสีแบบผิดที่ผิดทางให้กับส่วนต่างๆ ครับ พอนานวันเข้า อวัยวะเหล่านั้นก็ทำงานหนักเกินไป มันก็เสื่อมเร็วขึ้น
อ๋อ ค่ะ
นี่แหละครับคือที่มาของอาการปวดเรื้อรัง ไม่ว่าจะปวดหลัง ปวดเข่า ปวดสะโพก หรือบางทีก็ส่งผลต่อการทรงตัวด้วยนะครับ หลาย ๆ แหล่งข้อมูลก็ยืนยันตรงกันเรื่องนี้ครับ
โห ฟังดูแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ เลยค่ะ ไม่เคยนึกเลยนะคะว่าแค่ปรับท่าเดินให้ถูกเนี่ยจะช่วยลดปัญหาพวกนี้ได้เยอะเลย งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าท่าเดินที่ถูกต้องที่จะช่วย save ร่างกายเราเนี่ยควรจะเป็นแบบไหน มีจุดไหนที่เราต้องสังเกตเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยมีอยู่ 4 ส่วนที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับ เพื่อให้การกลางลำตัว แล้วก็การลงน้ำหนักเนี่ยมันสมดุลที่สุด จุดแรกเลยนะครับคือเท้าและส้นเท้าครับผม เวลาเราก้าวขาไปข้างหน้าเนี่ยให้ส้นเท้าแตะพื้นก่อนเสมอ
ส้นเท้าก่อนนะคะ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการรองรับแล้วก็ถ่ายเทน้ำหนัก จากนั้นค่อยๆ ถ่ายน้ำหนักไปตามฝ่าเท้า จนถึงปลายเท้า จมูกเท้า แล้วก็นิ้วเท้าตามลำดับ ตอนจะก้าวเท้าต่อไป ก็ให้ใช้ปลายเท้าเนี่ยดันพื้นส่งตัวขึ้น แล้วยกส้นเท้าตาม สิ่งที่ควรเลี่ยงเลยก็คือ การวางเท้าแบนๆลงไปพร้อมกันทั้งเท้า หรือว่าการเดินเขย่งปลายเท้าตลอดเวลา หรือเดินลากเท้า หรือการกระแทกส้นเท้าแรงๆนะครับ เพราะมันเพิ่มแรงกระแทกโดยไม่จำเป็นเลย
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือให้มันนุ่มนวลถ่ายน้ำหนักไปเรื่อย
ถูกต้องครับ จุดที่ 2 นะครับ สะโพกลำตัว หลัง แล้วก็หัวไหล่ อันนี้ต้องพยายามรักษาแนวให้ตรงที่สุดครับ นึกภาพง่ายๆ เหมือนมีเส้นตรงลากผ่านตั้งแต่หู ไหล่ สะโพก ไปจนถึงข้อเท้าเลยครับ ยืดหลังตรง ลำตัวตั้งตรง ไหล่ผ่อนคลายนะครับ ไม่ห่อไหล่ ไม่แอนหลัง หรือว่าก้มตัวมากเกินไป
อืม
ท่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้แกนกลางลำตัวเรามั่นคง แล้วก็ลดภาระของกล้ามเนื้อหลังได้เยอะเลยครับ
ค่ะค่ะ
จุดที่ 3 ศีรษะและคอ อันนี้ก็ต่อเนื่องกันเลยครับ คือตั้งศีรษะให้ตรง คางขนานกับพื้น สายตามองไปข้างหน้า ตามธรรมชาติประมาณสัก3-6 เมตร
ไม่ก้มมองพื้นนะคะ
ใช่ครับ ไม่ก้มหน้ามองพื้นตลอดเวลา เพราะนอกจากจะเสี่ยงสะดุดแล้วเนี่ย ยังทำให้กล้ามเนื้อคอบ่าทำงานหนัก เสี่ยงต่ออาการปวดหรือที่แบบที่เราเรียกกันว่าออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกันครับ การเงยหน้ามากไปก็ไม่ดีเหมือนกันครับ
ค่ะ
และจุดสุดท้ายครับ คือการแกว่งแขน
อ๋อแขนก็สำคัญเหรอคะ
สำคัญครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกต แต่ว่าการแกว่งแขนที่ถูกต้องเนี่ยช่วยได้เยอะเลย ควรจะแกว่งแขนตามธรรมชาติสบายๆนะครับ จังหวะการแกว่งเนี่ยควรจะมาจากหัวไหล่นะครับ ไม่ใช่แค่สะบัดข้อศอก
อ๋อ มาจากไหล่
ใช่ครับ แกว่งไปข้างลำตัวไม่สูงเกินแนวอก แล้วก็ไม่แกว่งตัดขวางลำตัว การแกว่งแขนแบบนี้นอกจากจะช่วยเรื่องการทรงตัวแล้วนะครับ ยังมีข้อมูลเสริมมาว่าอาจจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ได้ด้วย
โอ้มีประโยชน์เรื่องน้ำเหลืองด้วยเหรอคะเนี่ย เพิ่งทราบเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือเราต้องรักษาแนวร่างกายให้ตรงตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ลงน้ำหนักที่เท้าให้ถูกจังหวะ แล้วก็แกว่งแขนให้เป็นธรรมชาติจากหัวไหล่
ครับผม
แค่นี้ก็ช่วยลดอาการปวดเมื่อยทำให้ทรงตัวดีขึ้น บุคลิกก็ดีขึ้นด้วย แถมอาจจะได้ประโยชน์เรื่องระบบน้ำเหลืองไปอีก แบบนี้ใครๆ ก็น่าจะลองสังเกตแล้วก็ปรับท่าเดินของตัวเองดูนะคะ
ใช่ครับ น่าลองมากครับ
เอาละค่ะ พอเรารู้ท่าเดินที่ถูกต้องแล้วเนาะ ก่อนจะออกสตาร์ทจริง ๆ โดยเฉพาะคนที่อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เช่นผู้สูงอายุหรือว่ามือใหม่ที่เพิ่งเริ่มจะเดินออกกำลังกายจริงจังเนี่ย มีอะไรที่ต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษไหมคะ เพื่อให้การเดินมันปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดีที่สุด
ครับ การเตรียมตัวนี่สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้ดีขึ้น มีคำแนะนำหลัก ๆ อยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือ ประเมินร่างกายตัวเองก่อนครับ ถ้าไม่แน่ใจสุขภาพตัวเอง หรือว่ามีโรคประจำตัว หรืออาจจะไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วเนี่ย ควรปรึกษาคุณหมอก่อนก็ดีครับ ผู้สูงอายุเนี่ยควรจะมีข้อมูลสุขภาพหรือว่ายาที่ทานประจำติดตัวไว้เผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำคัญ
ใช่ครับ แล้วเวลาเริ่มเดินเนี่ยให้เริ่มจากน้อยๆก่อน อาจจะแค่ 5 นาที 10 นาที ลองสังเกตอาการตัวเองดูว่าเหนื่อยไปไหม มีอาการหน้ามืดเวียนหัวหรือเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ถ้าทุกอย่างโอเค ค่อยๆ เพิ่มเวลาหรือเพิ่มความเร็วในวันถัดๆไป อย่าเพิ่งใจร้อนหักโหมนะครับ
ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ครับผม อย่างที่ 2 คืออุปกรณ์ต้องพร้อมครับ เสื้อผ้าก็เลือกที่สบายๆ ระบายอากาศดีๆ แต่ว่าหัวใจสำคัญเลยอยู่ที่รองเท้าครับ
รองเท้านี่เอง
ใช่ครับ ควรเลือกรองเท้าที่ออกแบบมาสำหรับการเดิน หรือว่าออกกำลังกายโดยเฉพาะเลยนะครับ ต้องมีพื้นรองเท้าที่ยืดหยุ่น รองรับแรงกระแทกได้ดี กันลื่น น้ำหนักเบา แล้วก็ขนาดพอดีกับเท้า ไม่หลวมหรือคับเกินไป คือรองเท้าที่ดีเนี่ยจะช่วยปกป้องตั้งแต่เอ็นฝ่าเท้า ข้อเท้า ไปจนถึงเข่าแล้วก็สะโพก จากการบาดเจ็บได้มากเลยครับ
อืม ลงทุนกับรองเท้าดีๆ นี่คุ้มค่านะคะ
คุ้มค่ามากครับ และอย่างที่ 3 ที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ คือการ warm up และ cool down ครับ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ อันนี้หลายคนชอบลืม
ใช่ครับสำคัญมาก ก่อนเดินเนี่ยควรจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ หรือว่าเดินช้าๆ สัก 5 นาที เป็นการ warm up เพื่อวอร์มเครื่องให้ร่างกายทั้งระบบไหลเวียนเลือด หัวใจ ปอด กล้ามเนื้อข้อต่อ ให้พร้อมสำหรับการออกกำลังกาย พอเดินเสร็จแล้วก็ห้ามหยุดกึกทันทีนะครับ ให้ค่อยๆ ลดความเร็วลง เดินช้าๆ ต่ออีกสักพัก แล้วค่อยมายืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกครั้ง เป็นการ cool down เพื่อให้ร่างกายค่อยๆ ปรับตัวปรับสู่ภาวะปกติ ลดอาการบาดเจ็บ ป้องกันตะคริว โดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะครับ การ cool down นี่สำคัญมากๆเลยในการป้องกันภาวะที่ระบบต่างๆ หรือหัวใจหยุดทำงานกระทันหันได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ Warm up cool down นี่มองข้ามไม่ได้จริง ๆ นะคะสำคัญมากจริง ๆ เอาล่ะ พอเราเตรียมตัวพร้อมแล้วท่าเดินก็เริ่มจะเป๊ะแล้ว ทีนี้ถ้าอยากจะให้การเดินของเรามันเข้มข้นขึ้นอีกนิด ให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่าการเดินเล่นธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างคะจำเป็นต้องถึงขั้นวิ่งเลยไหม
ครับ การเดินกับการวิ่งเนี่ยก็ให้ประโยชน์ต่างกันนิดหน่อยนะครับ การเดินจะเด่นเรื่องแรงกระแทกต่ำ อันนี้เหมาะกับทุกคนเลย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อ น้ำหนักตัวเยอะ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกาย แถมยังช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ดีด้วยครับ ส่วนการวิ่งแน่นอนว่าเผาผลาญแคลอรี่ได้เร็วกว่าในเวลาเท่ากัน แล้วก็สร้างความแข็งแรงของหัวใจ ปอด แล้วก็กล้ามเนื้อได้มากกว่า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยแรงกระแทกที่สูงกว่า
อืม
การเลือกก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมาย แล้วก็สภาพร่างกายของแต่ละคนเลยครับ
ค่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นสำหรับคนที่อาจจะยังไม่อยากวิ่ง หรือว่าวิ่งไม่ไหวจริง ๆ แต่อยากได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าเดินปกติล่ะคะ มีทางเลือกอื่นไหม เหมือนเคยได้ยินว่ามีเทคนิคที่เรียกว่าการเดินเร็วหรือ brisk walking
ใช่ครับ การเดินเร็วหรือ brisk walking เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยครับ จัดการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอที่ช่วยเสริมสร้างหัวใจและหลอดเลือด ลดความดัน ควบคุมน้ำตาล ควบคุมไขมันได้ดีเลยครับ แต่เคล็ดลับคือต้องเดินให้เร็วพอที่เรารู้สึกเหนื่อย หัวใจเต้นเร็วขึ้น หายใจแรงขึ้น จนถึงระดับที่เรียกว่า target heart rate zone หรือโซนอัตราการเต้นหัวใจเป้าหมายนะครับ
อ๋อ ต้องมีเป้าหมายด้วย
ใช่ครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันไปตามอายุนะครับ อาจจะลองสังเกตง่ายๆ คือ เร็วพอที่เรายังพอพูดเป็นประโยคได้ แต่ว่าร้องเพลงไม่ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ พอเห็นภาพค่ะ
ถ้าเดินเรื่อยๆ ชิวๆเกินไป อาจจะยังไม่ได้ประโยชน์ด้าน cardio เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องให้หัวใจได้ทำงานหนักขึ้นมาหน่อยนึง
ครับผม
แล้วก็มีอีกเทคนิคที่ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะช่วงนี้ รู้สึกจะเรียกว่า interval walking หรือการเดินสลับเร็วสลับช้า อันนี้มันต่างจากการเดินเร็วธรรมดาเมื่อกี้ยังไงคะ
Interval Walking หรือ IW หรือที่เรียกว่าการเดินเร็วสลับช้า นี่น่าสนใจมาก ๆ ครับ หลักการมันคล้าย ๆ กับการออกกำลังกายแบบ HIIT หรือ High Intensity Interval Training ที่กำลังฮิต ๆ กันเลยครับ
อ๋อ คล้ายๆ HIIT
ใช่ครับ คือสลับช่วงที่ใช้แรงเยอะหรือ intensity สูง กับช่วงพักหรือ intensity ต่ำ วิธีการที่แนะนำกันโดยทั่วไปนะครับ เช่น เริ่มจากเดินด้วยความเร็วปกติที่เราสบายๆ สัก 3 นาที จากนั้นก็เร่ง speed เลยครับ เดินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ยังไม่ถึงกับเป็นวิ่งนะครับ อีก 3 นาที
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเดินปกติ 3 นาที สลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ สัก 5-7 รอบ รวมเวลาแล้วก็ประมาณ 30-40 นาทีครับ
อืม
ข้อดีมาก ๆ ของ IW ก็คือ มันช่วยเพิ่มความเข้มข้นของการออกกำลังกายได้โดยที่เราไม่ต้องวิ่งเลยทำให้คนที่อาจจะมีข้อจำกัด เช่น ผู้สูงอายุ หรือว่าคนที่มีปัญหาข้อเข่า ก็สามารถได้ประโยชน์คล้าย ๆ กับการทำ HIIT ได้เลยครับ มีงานวิจัยชี้ว่ามันช่วยเพิ่มสมรรถภาพหัวใจและปอด หรือค่า VO2 max ได้ดีมากเลยนะครับ
VO2 max
ใช่ครับ ซึ่งค่านี้เป็นตัวบ่งชี้ความฟิตของร่างกาย แล้วก็สัมพันธ์กับอายุที่ยืนยาวด้วยนะครับผม
โหฟังดูดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะการที่มันช่วยเพิ่ม VO2 max ได้ดีเนี่ย เหมือนเป็นทางลัดสำหรับคนที่ไม่สะดวกวิ่งจริง ๆ นะคะ เอาละค่ะ เราพูดถึงวิธีเดินกันมาเยอะพอสมควรแล้ว ทั้งท่าทาง การเตรียมตัว การเพิ่มความเข้มข้นอย่าง IWT ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ ทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย การเดินแบบนี้มันให้ประโยชน์ที่คุ้มค่ากับสุขภาพของเรายังไงบ้างคะ
ครับ ประโยชน์ของการเดิน โดยเฉพาะการเดินที่ถูกวิธี แล้วก็มีความเข้มข้นพอเหมาะเนี่ย โอ้โห ครอบคลุมแทบทุกด้านของสุขภาพเลยครับ ลองสรุปจากข้อมูลที่เรามีเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้แบบนี้นะครับ ด้านสุขภาพกายก่อนเลย อย่างแรกคือ ลดความเสี่ยงโรค NCDs อย่างชัดเจน อันนี้เป็นไฮไลท์เลยครับ ข้อมูลชี้ว่าการเดินเร็วสม่ำเสมอ อย่างเช่น 2.5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย ลดเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง ได้ถึงประมาณ 31%เลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าทึ่งคือ ลดเสี่ยงเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ถึงเกือบ 60%
หรอคะ
ครับ เพราะมันช่วยให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น แล้วก็ยังรวมถึงลดเสี่ยงมะเร็งบางชนิดด้วยครับ ต่อมาคือ กระดูกแข็งแรงครับ การเดินเนี่ยเป็น weight bearing exercise หรือการออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนัก ซึ่งมันช่วยกระตุ้นการสร้างมวลกระดูกทำให้กระดูกหนาแน่นขึ้น ลดความเสี่ยงกระดูกพรุน โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนครับ
อ๋อ ดีเลยค่ะ
ครับ กล้ามเนื้อและข้อต่อก็ฟิตขึ้นด้วย ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อขา สะโพก แล้วก็แกนกลางลำตัวให้แข็งแรง และถ้าเราเดินถูกท่านะครับ ก็จะช่วยหล่อลื่น แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้ข้อต่อต่างๆ ด้วยครับ แล้วก็หัวใจปอดฟิตขึ้น VO2 max อย่างที่บอกไปตะกี้นี้ interval walking ช่วยเพิ่มค่า VO2 max ได้ดีมาก ซึ่งหมายถึงร่างกายเราจะใช้ออกซิเจนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เราเหนื่อยยากขึ้นครับ
ค่ะ
สุดท้ายคือ ความดันโลหิตลดลง มีงานวิจัยที่ชี้ว่าสามารถช่วยลดความดันโลหิตตัวบนได้พอสมควรเลยครับ
ครบเลยนะคะ เรื่องกายภาพ
ครับผม ทีนี้มาดูด้านสุขภาพจิตและสมองบ้าง อารมณ์ดี ลดเครียด อันนี้ชัดเจนครับ การเดินกระตุ้นการหลั่งเอนดอร์ฟิน หรือสารแห่งความสุข ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น ลดความเครียดความวิตกกังวล แล้วก็อาการซึมเศร้าได้ แถมยังช่วยให้นอนหลับดีขึ้นด้วยนะครับ
จริงค่ะ เดินแล้วสบายใจขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็สมอง bright ความจำดี การเดินเนี่ยมันเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมอง ช่วยชะลอความเสื่อม มีงานวิจัยพบว่าการเดินสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มขนาดสมองส่วนที่เกี่ยวกับการวางแผนและความจำได้ด้วยนะครับ และที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยคือ มีข้อมูลว่าสามารถเพิ่มสาร BDNF
BDNF
ใช่ครับ BDNF หรือ Brain Derived Neurotrophic Factor ซึ่งเป็นสารที่สำคัญมาก ๆ ต่อการเรียนรู้ ความจำ แล้วก็สุขภาพสมองโดยรวมเนี่ยได้ถึง 200%
โห 200%
ครับผม แล้วแถมการเดินยังช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ บางคนบอกว่าไอเดียดีๆเนี่ยมาตอนเดินนี่แหละครับ
เออจริงค่ะ อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ
ครับผม สุดท้ายด้านการควบคุมน้ำหนัก ก็คือเผาผลาญแคลอรี่ แน่นอนว่าการเดินช่วยเผาผลาญพลังงานอยู่แล้ว ยิ่งเดินเร็ว เดินนาน หรือเพิ่มความชัน เช่นเดินขึ้นเนิน หรือบันได ก็จะยิ่งเผาผลาญได้มากขึ้นไปอีก บางข้อมูลบอกว่าเดินขึ้นทางชันเนี่ยเผาผลาญได้มากกว่าเดินเร็วทางราบ 2-3 เท่าเลยนะครับ
โห ต่างกันเยอะเลย
ครับ อาจจะใช้เทคนิคช่วย เช่น ใช้แอปติดตามผล หรือว่าลองสะพายเป้ถ่วงน้ำหนักเล็กน้อย อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไม่ให้หนักเกินไปจนเสียท่าเดิน ก็ช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้เหมือนกัน
โห ประโยชน์เยอะมากจริง ๆ นะคะ ทั้งร่างกาย สมอง อารมณ์ แถมช่วยเรื่องน้ำหนักได้อีกต่างหาก พอฟังแบบนี้แล้ว หลายคนอาจจะนึกถึงเป้าหมายยอดฮิตเลยค่ะ คือ ต้องเดินให้ได้วันละ19,000 อันนี้จากข้อมูลที่เรามี มันยังจำเป็นอยู่ไหมคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วมีอะไรที่เราควรจะโฟกัสมากกว่านั้น
ครับ เรื่อง10,000ก้าวนี่เป็นตำนานที่น่าสนใจนะครับ ที่มาจริง ๆ ของมันเนี่ยมาจากการตลาดเครื่องนับก้าวในญี่ปุ่นเมื่อหลายสิบปีก่อนเลยครับ ไม่ได้มาจากงานวิจัยสุขภาพโดยตรงในตอนแรก
อ๋อเหรอคะ
ครับผม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยใหม่ ๆ เริ่มชี้ให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นครับว่า ประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยเฉพาะการลดอัตราการเสียชีวิตเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นผลชัดเจน แล้วก็ถึงจุดที่เรียกว่าให้ประโยชน์สูงสุดหรือ plateau นะครับแถวๆประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ก้าวต่อวันก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องถึงหมื่นเป๊ะๆเสมอไป
อ๋อ 7-8 พันก็ถือว่าดีมากแล้ว
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญกว่าตัวเลขเป๊ะๆนะครับ คือคุณภาพและความสม่ำเสมอครับ งานวิจัยหลายชิ้นเลยชี้ว่า การเดินให้เร็วขึ้น หรือว่ามีความเข้มข้นมากขึ้น อย่างเช่นการทำ IW เนี่ย อาจจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดได้ดีกว่าการเดินช้าๆ แต่จำนวนก้าวเยอะๆ ด้วยซ้ำไปครับ
อ๋อ คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ
ดังนั้นแทนที่เราจะกดดันตัวเองว่า เฮ้ยต้องทำให้ถึง 19,000ทุกวัน ลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่การเดินให้สม่ำเสมอ หาเวลาเดินให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ลองเพิ่มความเร็ว หรือใช้เทคนิค IW เข้าไปบ้าง น่าจะเป็นแนวทางที่ทำได้จริง แล้วก็ให้ผลดีกว่านะครับ แค่เราเพิ่มจำนวนก้าวจากกิจวัตรเดิมๆของเราในแต่ละวัน วันละนิดวันละหน่อย ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วครับ
เข้าใจเลยค่ะ เน้นคุณภาพกับความสม่ำเสมอดีกว่าไปยึดติดกับตัวเลขอย่างเดียวจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ปัญหาของหลาย ๆ คนเลยค่ะ คือทำได้แค่ช่วงแรก ๆ แป๊บเดียว แล้วก็หมดไฟ เลิกไปซะงั้น มีเคล็ดลับอะไรจากข้อมูลที่เรามีบ้างไหมคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถเดินออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องไม่ท้อไปซะก่อน
ครับ มีเคล็ดลับดีๆ หลายอย่างเลยครับ ที่ช่วยสร้างแรงจูงใจ แล้วก็ความต่อเนื่องได้นะครับ อย่างแรกเลย ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยครับ Smart Watch หรือแอปพลิเคชันในมือถือ เดี๋ยวนี้เก่งมากครับ ช่วยนับก้าว วัดระยะทาง คำนวณแคลอรี่ หรือแม้แต่ติดตามอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วย การที่เราเห็นตัวเลขความก้าวหน้าของเรา มันช่วยกระตุ้นได้ดีเลยนะครับ
จริงค่ะ เห็นแล้วมีกำลังใจ
ใช่ครับ แล้วก็สร้างบรรยากาศให้เพลิน ลองเตรียม playlist เพลงโปรด จังหวะมันๆ หรือฟังพอดแคสต์ความรู้ดีๆ แบบนี้ไปด้วย ก็ช่วยให้เวลาเดินผ่านไปเร็วขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นเยอะเลยครับ อย่าลืมดื่มน้ำ อันนี้ก็สำคัญ พกขวดน้ำติดตัวไว้เสมอ การจิบน้ำระหว่างเดิน ช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ รู้สึกสดชื่น แล้วก็มีแรงเดินต่อได้ครับ
ค่ะ
ทำให้เป็นกิจวัตรครับ ลองกำหนดเวลาหรือว่าวันที่จะออกไปเดินให้ชัดเจนไปเลยทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตารางชีวิตประจำวัน เหมือนการแปรงฟันหรือว่าทานข้าวไปเลย เปลี่ยนเส้นทางบ้าง การเดินในเส้นทางเดิมๆทุกวันอาจจะน่าเบื่อได้ ลองใช้แผนที่หาเส้นทางใหม่ๆ ในสวนสาธารณะ หรือรอบๆบริเวณบ้านดูบ้าง ก็ช่วยเพิ่มความแปลกใหม่แล้วก็ท้าทายดีครับ
อืทำให้ไม่จำเจนะคะ
ครับผม และสุดท้ายหาเพื่อนร่วมทางครับ การชวนเพื่อน ชวนคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งพาสัตว์เลี้ยงไปเดินด้วยเนี่ย เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยครับ นอกจากจะได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วเนี่ย ยังเหมือนมีคนคอยกระตุ้น ช่วยให้เรามีวินัยมากขึ้นด้วย เพราะว่ามีนัดแล้วไงครับ
ฮ่าฮ่าจริงค่ะ มีเพื่อนไปด้วยนี่ช่วยได้เยอะเลย เป็นเคล็ดลับที่ทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ สรุปแล้วการเดินนี่ถึงจะดูเป็นเรื่องง่ายๆบ้านๆ แต่ถ้าเราใส่ใจรายละเอียดอีกนิด ทั้งเรื่องท่าทางที่ถูกต้อง ซึ่งสำคัญมากในการป้องกันการบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้เดินได้ดีขึ้นด้วย การเตรียมตัวอย่างการ warm up cool down ที่จำเป็นมากๆเลย การเพิ่มความเข้มข้นอย่างเหมาะสม เช่นการเดินเร็วหรือ interval walking เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดทางสุขภาพ และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความสม่ำเสมอทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อาจจะสำคัญกว่าการไปยึดติดกับตัวเลข19,000ด้วยซ้ำไปนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องย้ำเสมอนะครับ คือการฟังเสียงร่างกายตัวเองครับผม ถ้ามีอาการเจ็บปวด หรือรู้สึกไม่สบายตรงไหน ควรหยุดพัก และก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ การปรับท่าทาง หรือว่าการเพิ่มความเข้มข้นเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลา อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆทำไป ร่างกายจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นเองครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ เราคุยกันเยอะเลยว่าการเดินส่งผลดีต่อร่างกายและสมองมากแค่ไหน ทั้งเรื่องสาร BDNF ที่ช่วยเรื่องความจำ หรือแม้แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆว่า IWU อาจจะช่วยซ่อมแซม DNA ได้ถึงระดับเซลล์เลยทีเดียว ลองนึกภาพตามดูไหมคะว่า ถ้าเราเดินอย่างสม่ำเสมอ แล้วอาจจะลองเพิ่มสติเข้าไปในการเดินแต่ละก้าวหรือที่เรียกว่า mindful walking อะค่ะ มันจะส่งผลต่อแง่มุมอื่นในชีวิตเราได้อีกไหม เช่น ความคิดสร้างสรรค์ที่อาจจะแล่นเข้ามาตอนเดิน หรือการที่เราอาจจะปิ๊งไอเดียแก้ปัญหาบางอย่างได้ระหว่างก้าวเท้า มันอาจจะเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การออกกำลังกายก็ได้นะคะ น่าลองสังเกตดูเหมือนกันค่ะ